ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปผมนะครับสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนเลยนะจ๊ะสำหรับ FC ของเรา CFM สุพรรณนะครับสำหรับเทศกาลปีใหม่อย่างนี้นะครับ มันก็ต้องสีแดงแรงฤทธิ์เดี๋ยวจะเข้าตรุษจีนอีกแล้ว ช่วงนี้เขาก็อินกับสีแดงกันนะครับวันนี้ผมก็หารถสีแดงมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับกับเจ้านี้เลยครับ สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอัตตี้ฟรีแมนนะครับในช่อง CFM Suphanburi นะครับในวันนี้นะครับวันที่เราถ่ายนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 นะครับมกราคม 2567 นะครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านและ FC ทุกคนก่อนเลยนะครับ <coughs> ปีนี้ 2024 แล้วนะครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปผมนะครับสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนเลยนะจ๊ะสำหรับ FC ของเรา CFM สุพรรณนะครับสำหรับเทศกาลปีใหม่อย่างนี้นะครับ มันก็ต้องสีแดงแรงฤทธิ์เดี๋ยวจะเข้าตรุษจีนอีกแล้วช่วงนี้เขาก็อินกับสีแดงกันนะครับวันนี้ผมก็หารถสีแดงมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับกับเจ้านี้เลยครับ นี่นะครับตัวนี้เป็น Street Glide ครับ Special นะครับ 2023 ตัวนี้เป็นตัว Anniversary ครับ นี่ 120 ปีนะครับฮาร์เลย์เกิดครบ 120 ปีในปี 23 ที่ผ่านมานะครับ คันนี้แบบสดๆเลยนะครับ คันนี้ บอกเลยว่ารถสวยๆ เรามีกันทุกปี ไม่ว่าจะ 23 24 25 26 ยัน โอ้ยันปี 2,000 3,000 4,000 ไปเลย 5,000 ไปเลยอย่างเงี้ย รถสวยๆ ก็ต้องดูที่เราที่เดียว CFM Suphanburi นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 114 cubic ครับ หรือ 1,868 cc M8 หรือ Milwaukee-Eight เหมือนเดิมเช่นเคยนะจ๊ะ คันนี้เป็น รถที่ เป็นสีเนี้ยนะครับ จะเป็น Limited จะเป็นตัวครบรอบเนี่ยนี่ Street Glide 23 นะครับ โอ้โห สภาพแบบนางฟ้านางฟ้าพูดแค่นี้ นี่ที่กองก็จะเขียนนะครับ Anniversary นะครับ แล้วที่ตัวถังก็จะเป็นป้ายเหล็กนะครับ เบาะนะครับก็จะเป็น ดำคาดแดงนะฮะแล้วเขียนฮาร์เลย์ตรงนี้ครับ แล้วก็ที่ตัวถังครับ ก็จะมีVIN number บอกนะฮะรถปีนี้จะมี 1,600 คันนะครับ คันนี้เป็นคันที่ 1,574 รถสวยมากนะครับ สีจริงตัวจริงหล่อสุดๆนะครับ วิ่งมานี่ดูกิโลกัน 216 โลครับท่านผู้ชม โอ้โห บ้าไปแล้ว ป้ายแดงแน่ๆ <laughs> เลขไมล์นี้ป้ายแดงเถอะนะครับ โอ้โห ซื้อรถ Anniversary ปี 3 ในปี 24 ราคาป้าย แบบ ป้ายแดงป้ายแดง สภาพป้ายแดงเลย นี่ฟังเสียงกันดู ร้าวใจนะครับในสเต็ปของ114นี่ท่านผู้ชม กลิ่นรถใหม่อีกแล้ว กลิ่นรถใหม่อีกแล้วครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆที่เราที่เดียวนะครับรถสวยๆฮาร์เลย์สวยๆเนี่ยต้องที่เรานะครับ CFM Suphanburi นะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านในหลายๆปีด้วยนะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับรถคันนี้นะครับติดต่อที่ผมครับอัตตี้ 087 593 222 ครับเจ๊ติ๋ม 084 137 5545 นะครับหรือว่าในแฟนเพจ นะฮะ CFM Suphanburi นะครับเข้ามาทาง inbox เข้ามาคุยกันได้นะครับ24 ชั่วโมงเลยนะบางทีก็ให้นอนกันบ้างก็ดีนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นครับทักเข้ามาคุยกันได้ตลอดนะครับเราอยากรู้อยากสอบถามอะไรได้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเงินสดเงินผ่อนได้หมดผมได้ทุกกรณีรับ turn นะครับ รับ turn บิ๊กไบค์รับ turn ฮาร์เลย์นะครับรับ turn ทุกอย่างครับรับ turn ได้หมด แม้แต่คุณจะมีรถยนต์หรือนาฬิกาคุณจะมา turn กับผมก็ กล้ามาผมก็กล้าเอามาว่ากันมานะครับรับ turn ทุกอย่าง นะครับ แต่ขอมีของมีราคาหน่อยขอไม่ใช่ของมีราคาขอแบบ <laughs> ก็รู้หน่อยนะครับว่าเอาอะไรมา turn นะไม่ใช่บอกว่าอย่ารับ turn นาฬิกาเอา G-Shock มา turn ผมเงี้ยมันไม่ใช่นะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับก็สามารถ turn รถได้นะครับจัดไฟแนนซ์ปิดไฟแนนซ์ให้ได้หมดนะครับ สำหรับใครที่สนใจราคานี้เร้าใจแน่นะครับคันนี้เปิดโปรโมชั่นไปเลยต้อนรับปีใหม่นะครับจัดไปกับ120 ปีเอาไปราคานี้เลยครับ 1,699,000 บาทโอ้โห ตบมือครับต้องตบมือแล้วนะครับโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้ที่เราที่เดียว CFM Suphanburi นะครับ โปรโมชั่นนี้เอาไปเลยต้อนรับปี 2024 นะครับ ก็สนใจโทรมานะครับหรืออยากดูรถตัวจริงนะครับพิมพ์ Google Map CFM Suphanburi มาได้เลยครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยที่ผมยืนอยู่นะครับ ฝากและฝากกันไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามกันไว้นะครับผมบอกแล้วร้านผมมีแต่สิ่งดีๆให้ท่านผู้ชมได้เสพกันไม่ต้องห่วงไม่ต้องไปดูอะไรแล้วดูที่นี่แหละกดกระดิ่งกันไว้นะครับ ฝากกันด้วยนะ แล้วก็ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่า เคยดูหลายรอบทำไมโทรมาไม่ทัน บางทีคลิปมันอาจจะเก่าแล้วนะครับแต่ถ้าอยากอัปเดตไวๆเนี่ยท่านผู้ชมไปกดไลค์ในแฟนเพจนะครับของร้านเรา CFM Suphanburi นะครับกดไลค์ไว้อันนั้นจะอัปเดตตลอดอันนั้นคือรู้เลยว่ายังอยู่ไหมไม่อยู่ไปแล้วมีอะไรเข้ามาวันนี้บ้างอะไรเงี้ยครับรู้เลยเร็วนะครับก็ฝากกันไว้ทุกช่องทางนะกันนะครับพิมพ์ทุกช่องทางว่า CFM ก็ติดตามกันไว้ละกันนะท่านผู้ชม นะวันนี้ก็ถ้าสนใจโทรมากับเจ้าคันนี้120 ปีผมว่าไม่นานรถสวยขนาดนี้ต้องที่เราที่เดียว CFM Suphanburi วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ